พุทโธ ธัมโม สังโฆ บังเกิดแล้วอยู่เย็น เป็นพระรัตนแก้วมิ่งขวัญ พระมหาจักรพรรดิอันเลิศ ที่ประเสริฐอันล้ำค่า ฝูงข้าได้น้อมสร้างถวาย กลายเป็นอริยทรัพย์ ประดับในใจของชาวไทยทั้งผอง เกิดขึ้นด้วยความถึงพร้อม ด้วยทั้งกาย วาจา ใจ ที่เคารพนอบน้อมต่อคำสอน องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเก่าเป็นกอ เป็นนอหน้าบุญแก้ว เป็นนอหน้าบุญธรรม แห่งทาน ศีล ภาวนา นำพาความสุขใจให้ผู้ข้าทั้งหลาย เป็นศูนย์ร่วมจิตใจ สถานหนึ่งของสกลนคร มีองค์พระใหญ่นาอ่อนซ่อน ซื่อพระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรม ให้เจ้าจำเอาไว้